มีเกณฑ์ความรักหรือการงานนะคะความรักในช่วงนี้ของท่านนะคะจะไปได้เรื่อยๆนะคะ ความรักในช่วงนี้คู่ครองอาจจะต้องเอาอกเอาใจ หน่อยนะคะชอบของสวยของงามนะคะคนรักของเราที่จะเอาอกเอาใจได้ดีนะคะในช่วงนี้ข้าจะไปทำงานต่างประเทศหรือขายของออนไลน์ติดต่อนะคะในช่วงนี้ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ไปได้นะคะในช่วงนี้ระวังเรื่องการกรดไหลย้อนกระเพาะอาหารกินข้าวไม่ค่อยตรงเวลาโรคเครียดโรคคิดมากนะคะในช่วงนี้มีการกระโดดโลดเต้นโลดโผนเป็นการที่รอคอยสิ่งบางอย่างในชีวิตนะยังไม่สำเร็จถ้าเราเมื่อรอคอยอยู่เราต้องลงมือทำนะคะถึงจะสำเร็จนะคะช่วงนี้นะคะเราต้องใช้เงินเยอะกับเรื่องความรักหรือของสวยของงามจะใช้อะไรก็ควรประหยัดเรื่องเงินระวังคำพูดคำจาระวังการทำให้เราทะเลาะเบาะแว้งหรือเลิกลากันได้นะคะ ช่วงนี้ถ้าจะให้ใครยืมเงินนะคะจะไม่ได้คืนนะคะโดนโกงนะคะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ก็ควรระวังเอาไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจารย์แนะนำให้แขวนท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์และหน้าเทพนะคะรับทรัพย์เก็บทรัพย์นะคะแล้วคุณจะมีชีวิตที่สดใสและรุ่งเรืองนะคะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ชะตาชีวิตต่อไปเป็นไงนะคะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ท่านใดเกิดวันอาทิตย์ก็กดแชร์กดไลค์กดรูปหัวใจให้อาจารย์ใบเฟิร์นเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็กดแชร์นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงนี้ต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะคะไหว้พระเยอะๆในดวงช่วงนี้ดวงท่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะระวังการผ่าตัดระบบลำไส้กระเพาะอาหารกรดไหลย้อนหรือไส้ติ่งนะคะในช่วงนี้ควรระวังนะคะ กินของอย่าของดิบนะคะอย่ากินสุกๆดิบๆให้กินของที่ ของร้อนนะคะแล้วจะดีมากนะคะในช่วงนี้อาจารย์แนะนำให้ไหว้ พญานาคนะคะเพื่อเสริมเป็นสิริมงคล อารมณ์ร้อนก็ได้จะได้กุเลาเบาบางไปนะคะ อนาคตต่อไปเป็นไงจะสำเร็จไหมคะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะในช่วงนี้ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ยังต้องเหนื่อยนะคะ ยังต้องเหนื่อยต้องสู้โลดโหนตื่นเช้ามาเหนื่อยแล้วตื่นเช้ามาท้อแท้หมดกำลังใจ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ไปต่อเลยนะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ก็กดแชร์กดไลค์นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้าอาจารย์ใบเฟิร์นก็ไม่เป็นไรนะคะ ใครเข้ามาแล้ว ก็ขอสวัสดีนะคะ ฝากช่องไกลสุวรรณนะคะ หรือช่องรัศมีพารวยนะคะ Channel แล้วก็ช่องไกลสุวรรณแปดแปดแปดนะคะ ลองเข้าไปติดตามในช่อง YouTube อาจารย์ใบเฟิร์น แล้วก็ ทุกๆช่องนะคะ ก็เข้าไปติดตามดูเนาะ ท่านที่เกิดในวัน วันจันทร์นะคะ ชีวิตช่วงนี้เป็นไงมั่งนะคะ ดูไปถึงเดือนหน้าเลยนะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะ อาจจะมองมุมสูงไปหน่อยนะคะ ก็ต้องขออภัยเนาะอาจารย์ใบเฟิร์นยังเรียงไม่ ไม่ค่อยตรงไปตรงมานะคะ ก็ต้องขออภัยเนาะมันอาจจะสูงไปหน่อยนะคะ ก็สูงไปก็ยังดูดวงให้แม่นยำนะคะ ก็ช่วยเหลือลูกศิษย์นะคะ อยากให้ลูกศิษย์ปังๆเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ อาจารย์ใบเฟิร์นก็ทำนายด้วยความซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะคะ ไม่โกหก แล้วก็บอกวิธีการแก้ไขกับลูกศิษย์ทุกท่านนะคะ ใครอยากชีวิตดีขอให้ติดตามอาจารย์ใบเฟิร์นนะคะแล้วชีวิตท่านจะดีนะคะ ติดตามแล้วนะคะไม่ต้องเสียเงินนะคะดูฟรีนะคะดูฟรีแล้วชีวิตของท่านจะมีความดีแน่นอนนะดีก็เพราะว่าชีวิตของท่านเดินไปตามแนวทางนะคะ ต่อนะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะในช่วงนี้เกณฑ์การงานนะคุณไม่เป็นอะไรที่คิดมากนะใจเย็นๆช้าๆไม่มีอะไรมากมายนะท่านที่เกิดในวันจันทร์นะมีฝ่ายในที่ลับเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ใช้เงินมากมายนะมีฝ่ายตรงมือนะใช้เงิน มือเปิบนะใช้เงินมากเป็นคนใจใหญ่เป็นคนรักเพื่อนรักฝูงแต่เพื่อนไม่รักเรานะคะในช่วงนี้ระวังการปวดหลังนะคะหลังไขข้อกระดูกเกานะในช่วงนี้ควรระวังเลยท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ มีเกณฑ์นะมีห่วงติดข้าวกังวลหน้ากังวลหลังถ้ามีคู่แล้วคุณไม่ได้ไปไหนแน่นอนนะคู่ของท่านติดตามคุณตลอดเวลานะคะ ถ้ามีคนแก่เข้ามาจีบคุณน่ะถือว่าชีวิตดีแต่ถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวหรืออายุเดียวกันเนี่ยชีวิตคุณจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ นะช่วงนี้อาจารย์ขอแนะนำให้ท่านไหว้พ่อแก่ฤาษีนะคะในช่วงนี้ระวังการขับรถขับลาอาจจะเกิดอุบัติเหตุเลือดตกยางออกนะหรือเสียชีวิตได้นะคะท่านที่เกิดในวันจันทร์นะระวังโรคเก่ากำเริบนะแล้วทำให้ท่านเสียชีวิตในช่วงนี้ก็ควรระวังการพูดคำจา ระวัง สิ่งที่ไม่ดีกับคุณนะคะเพื่อนเราเรื่องที่ไม่ดีไปนินทาได้นะคะแรกๆมันก็ ถ้าคุณผ่านชีวิตนี้ไปแล้วคุณจะดีมากนะคะช่วงนี้ก็แนะนำให้ถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะคะแล้วต่อไปก็ชีวิตจะดีนะคะประมาณสามเดือนแล้วชีวิตท่านจะดีขึ้นนะคะท่านที่เกิดในวันจันทร์ ไปต่อนะคะบอกวิธีการแก้ไขในอนาคตต่อไปแล้วชีวิตของท่านจะเป็นแบบไหนนะคะ ขอหยิบสี่ใบนะคะเพื่อเป็นอนาคตเนาะเราก็บอกกันต่อไปเลย นะคะ อนาคตนะคะให้คุณไปไหว้ขอพรองค์พระแม่รัศมีที่วัดแขกสีลมนะคะไปไหว้แล้วคุณจะปังคุณจะ work นะคะงานโปรเจกต์ใหญ่ๆกำลังจะเข้ามานะชีวิตของท่านนะคะมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศถ้าช่วงนี้จะไปคิดว่าจะไปต่างประเทศช่วงนี้ไปได้เลยนะคะช่วงนี้ไปได้นะคะของฟ้าเปิดอะไรเปิดชีวิตลังใหม่ๆชีวิตลังดีขึ้นให้ท่านลองนะก้าวหน้านะอย่ามัวเดินถอยหลังนะให้ก้าวหน้าไปนะ อย่ามัวคิดกับเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะเราก็ ให้เราคิด เรื่องที่ใกล้มาถึงนะคะแล้วก็ลงมือทำ แล้วคุณจะสำเร็จนะคะท่านที่เกิดในวันจันทร์ หยิบสองใบนะคะตัดสินว่า เราจะสำเร็จจริงหรือเปล่า นะคะ ท่านเป็นคนที่กังวลแล้วก็คิดมากเหนื่อยท้อแท้หมดหวังนะคะท่านที่เกิดในวันจันทร์แต่ท่านเป็นเหมือนการที่ว่า มีห่วงติดเท้ากังวลหน้ากังวลหลังว่าฉันจะทำดีไม่ทำดีมัวคิดอยู่นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำมะรืนค่อยทำนะผลที่สุดไม่ได้ทำหรอกลืมนะคะก็ให้ท่านลงมือทำนะคะจะสำเร็จให้แฟนนะคะ ให้แฟนพระนะคะเป็น หลวงพ่อคูณนะคะหลวงพ่อคูณแล้วคุณจะปังคุณจะ work นะคะลอง